สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นสร้างธุรกิจออนไลน์ของท่านกับทาง 21millionaire.com ท่านสามารถเริ่มต้นศึกษาข้อมูลทางธุรกิจได้ฟรีนะครับ เพียงแค่ท่านกรอกชื่ออีเมล และเบอร์ติดต่อเท่านั้นนะครับ แน่นอนครับ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งไปยังอีเมลที่ท่านกรอกเอาไว้ ท่านสามารถศึกษาและตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง รวมทั้งเริ่มต้นสร้างธุรกิจของท่านจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ของท่านได้เองเลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เริ่มต้นจากการกรอกชื่อนะครับ สำหรับอีเมลนั้นให้ใส่อีเมลที่มีอยู่จริงนะครับ เพราะข้อมูลทางธุรกิจที่ทาง 21millionaire.com ได้มีการจัด และรวมทั้งคอร์สการอบรมทางธุรกิจจะมีการส่งไปยังอีเมล ที่ท่านได้กรอกเอาไว้ ดังนั้นขอให้เช็คการสะกดให้ถูกต้องด้วยนะครับ และก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับ หลังจากตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลแล้ว กดปุ่มลงทะเบียนได้เลยครับ เห็นไหมครับ ระบบจะพาท่านมายังหน้าในการล็อกอินเพื่อศึกษาข้อมูลทางธุรกิจ แต่ก็คงมีคำถามถามว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเอาอีเมลกับ password ไหนในการล็อกอิน จำได้ไหมครับ เมื่อสักครู่นี้ผมบอกแล้วครับว่าข้อมูลทุกอย่างจะมีการส่งไปที่อีเมลของท่าน ดังนั้นให้กลับไปเช็คที่อีเมลของท่านได้เลยครับ ตามด้วย password เห็นไหมครับ จะมีอีเมลเข้ามา 2 ฉบับนะครับ ก็คลิกไปที่กล่องขาเข้านะครับ นี่ครับมาแล้วครับ จะเห็นมีอีเมลจากทาง 21 Millionaire Team นะครับ Please confirm your subscription to 21 Millionaire Prospect นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ สำหรับท่านไหนที่มีการขึ้นคำเตือนแบบนี้นะครับ ก็ให้กดแสดงเนื้อหาไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เพื่อเป็นการรับข้อมูลข่าวสารทางธุรกิจจากทาง 21millionaire.com อย่างต่อเนื่องฟรีนะครับ ให้ท่านคลิกลิงก์สีฟ้าข้างล่างเห็นไหมครับ เพื่อเป็นการ confirm ดังตัวอย่างนะครับ เรียบร้อยครับ ถ้าขึ้นมาหน้านี้แสดงว่าทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ให้กลับไปที่อีเมลอีกครั้งหนึ่ง แล้วกด refresh หน้าครับผม จะกด refresh หรือกด F5 ก็ได้นะครับ ปุ่ม F5 นะครับ เห็นไหมครับ จะมีอีเมลเข้ามาอีกอันนึงแล้วนะครับ ให้คลิกไปที่กล่องขาเข้าได้เลยครับ หลังจากนั้นมาดูนี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีอีเมลเข้ามา 2 อันนะครับ จาก 21 Millionaire Team กับ 21 Millionaire Support นะครับ ให้เข้าไปดูที่อีเมลฉบับนี้ได้เลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 21millionaire.com นี่คือเป็นหนึ่งในจดหมายต้นฉบับที่จะมีการส่งหาท่านเรื่อยๆ รวมทั้งมีการอัปเดตข่าวสารทางธุรกิจเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ท่านได้เห็นเนื้อหาอย่างสมบูรณ์นะครับ ก็ขอให้คลิกว่าแสดงเนื้อหา เพื่อไม่ให้เป็นการหงุดหงิดใจนะครับ ก็ให้คลิกทำเครื่องหมายว่าปลอดภัยด้วยนะครับ หลังจากนั้นอาจจะคลิกเพิ่มผู้ติดต่อก็ได้นะครับ เพื่อท่านจะได้รับข่าวสารเข้ามาอย่างครบสมบูรณ์ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ถ้างั้นเราลองเลื่อนลงมาดูข้อมูลข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การปฏิวัติการทำรายได้มหาศาล เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้เรามีวิดีโอจากทางทีมงานให้ท่านได้ลองศึกษาข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับ สามารถคลิกแล้วก็เปิดดูวิดีโอได้ ท่านสามารถคลิกปุ่ม Play และเล่นวิดีโอได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปลองศึกษาวิดีโอทางธุรกิจด้วยตัวท่านเองนะครับ ผมจะข้ามไปดูขั้นตอนการล็อกอินเพื่อเข้าไปดูข้อมูลภายในระบบนะครับ หลังจากเลื่อนลงมาดูข้างล่างเห็นไหมครับ จะมีตรงนี้ครับ คุณสามารถเข้าสู่ระบบเพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือทดลองธุรกิจได้ฟรีที่ 21 Millionaire Prospect Area นะครับ เพื่อนๆก็คลิกตรงนี้ได้เลยครับ มันจะพามาที่หน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ และกลับมาที่อีเมลอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ จะมีอีเมลของท่าน พร้อมทั้ง Password ให้นำข้อมูลตรงนี้ไปล็อกอินได้เลยครับ ถ้าท่านใช้วิธีการ Copy วาง ต้องเช็คให้ดีนะครับว่าไม่เกิดช่องว่างระหว่างการ Copy มาวาง ไม่เช่นนั้นแล้ว ข้อมูลของท่านจะเป็นการกรอกผิดได้นะครับ หลังจากนั้นกดล็อกอินได้เลยครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องนะครับ ท่านสามารถเลื่อนลงมาดูวิดีโอภาพรวมนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิดีโอภาพรวมอีกอันนึงนะครับ สามารถคลิก Play เพื่อเล่นได้ หรือจะศึกษาข้อมูลที่เป็นตัวอักษรก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับว่าลองดูตัววิดีโอจะทำให้ท่านเข้าใจธุรกิจได้ง่ายมากขึ้น นี่ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดของทางบริษัท GDI นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ถ้าท่านต้องการที่จะเริ่มต้นทดลองธุรกิจนะครับ ก็สามารถคลิกที่ปุ่ม Start ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนต่างๆไปได้เลย ทีนี้ในกรณีที่ท่านกรอกรหัสผ่านผิด เมื่อคลิกปุ๊บมันจะขึ้นเห็นไหมครับ ผิดพลาดไม่มีอีเมลหรือรหัสผ่านผิด เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเตือนจากทางระบบ แต่ที่สำคัญมากคือเพื่อนๆไม่สามารถผิดได้เกิน 3 ครั้งนะครับ ถ้าผิดเกิน 3 ครั้ง ระบบจะมีการล็อกระบบชั่วคราว เพื่อป้องกันความปลอดภัยของตัวเพื่อนๆเอง เหมือนกับว่าอาจจะมีใครเอาข้อมูลเพื่อนๆมากรอกเล่นหรือเปล่านะครับ ถามว่าแล้วอย่างนี้ถ้าลืม password หรือว่ารหัสผ่านผิดครั้ง 2 ครั้งจะทำยังไงได้บ้าง กดตรงนี้ครับ ลืมรหัสผ่านและขอรหัสผ่านใหม่ แล้วก็กรอกอีเมลได้เลยครับ แล้วกดส่งข้อมูลได้เลยนะครับ ระบบก็จะมีการส่งอีเมลอัตโนมัติไปแจ้งรหัสผ่านที่อีเมลของเพื่อนๆนะครับ ลองมาดูกันเล่นๆดีกว่า เข้ามาที่อีเมลเหมือนเดิมนะครับ และคลิกที่กล่องขาเข้า หรือ Inbox นะครับ จะเห็นว่านี่ครับ แจ้งรหัสผ่านใหม่สำหรับสมาชิกเข้าสู่ระบบ 21millionaire.com คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ เช่นเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นข้อมูลหรือว่าเนื้อหาอย่างเต็มรูปแบบให้คลิกทำเครื่องหมายว่าปลอดภัย ลองมาดูข้างล่างนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ อีเมลกับ password ให้เพื่อนๆเอาอีเมล password ตัวนี้แหละครับ ไปล็อกอินที่หน้า 21millionaire.com/prospect ตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็จะคือหน้านี้นะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่กรอกอีเมลผิดเกิน 3 ครั้งนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ระบบจะดำเนินการล็อก Account ชั่วคราวเป็นระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถเข้ามาล็อกอินได้ด้วย password ที่ถูกต้อง เดี๋ยวผมจะลองกรอกตัวอย่าง password ผิดๆให้ดูนะครับ ครั้งที่ 1 นะครับ อีกครั้งนะครับ ครั้งที่ 2 นะครับ อีกครั้งนะครับ ครั้งที่ 3 นะครับ อีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าระบบถูกล็อก ดังนั้นขอให้เพื่อนๆรอตรงนี้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ และเพื่อนๆสามารถเข้ามาล็อกอินใหม่ได้ด้วย password ที่ถูกต้อง แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่แน่ใจนะครับว่า เอ๊ะทำไมกรอกผิดถึง 3 ครั้งแล้ว password ไม่ถูกต้องจริงหรือเปล่า ให้เพื่อนๆกดลืมรหัสผ่านหรือขอ password ใหม่ ตามที่วิดีโอก่อนหน้านี้ได้แนะนำเอาไว้นะครับ เท่านี้เองครับ การรับข้อมูลและการล็อกอินเข้าสู่ระบบ เพื่อศึกษาข้อมูลทาง 21millionaire.com ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆลองศึกษา และทำตามขั้นตอนการทดลองธุรกิจได้ อย่างที่บอกครับ เรามีการการันตีรายได้ 50,000 บาท ภายใน 12 เดือนอยู่แล้ว อีกทั้งในช่วงเริ่มต้นเพื่อนๆสามารถเริ่มต้นทดลองธุรกิจได้ฟรี 7 วัน 7 วันนะครับสำหรับตัวผมเองผมไม่คิดว่าผมมีอะไรเสียหายเลยถูกไหมครับ เพราะว่าในช่วง 7 วันถ้าสมมติผมไม่ชอบธุรกิจหรือว่าผมดูข้อมูลแล้วผมไม่สนใจ ผมสามารถยกเลิก Account ได้ทันที ผมจะไม่เสียอะไรเลยแม้แต่บาทเดียว ถูกไหมครับ ดังนั้นโอกาสได้มาถึงเพื่อนๆแล้ว อยู่ที่ว่าใครจะมองเห็น ใครจะจริงจัง และใครจะเป็นผู้สร้างธุรกิจเพื่อบรรลุเป้าหมายตามที่ทุกๆคนต้องการได้
สำหรับขั้นตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นสมัครทดลองธุรกิจ GDI ฟรีกันก่อนเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นเพื่อนๆก็ไปที่ปุ่ม Sign up now free คลิกเข้าไปเลยนะครับ อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แล้วให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเริ่มต้นกันที่ username นะครับ ให้เพื่อนๆตั้ง username GDI ในการทำธุรกิจของเพื่อนๆนะครับ อย่างนี้ผมก็ลองตั้งชื่อเป็น GDI list นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ password ก็ใส่เลยครับ สำหรับคุณผู้ชายก็ให้เลือกเป็น Mr. นะครับ ส่วนผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานก็เลือกเป็น Miss นะครับ ส่วนผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็เลือกเป็น Mrs. นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเลยครับ แล้วเพื่อนก็เลือกที่ continue เลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัวหนังสือสีแดงขึ้นมานะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่า user นี้มีคนใช้ไปแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนนะครับ ผมก็เติมลงไปนะครับ แล้วก็ continue ครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็จะให้เพื่อนๆเลือกตั้งคำถามความปลอดภัยนะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกคำถามแล้วก็คำตอบเองได้เลยครับ อย่างอันนี้ผมก็จะเลือกเป็น favorite sport นะครับ ผมก็เลือกเป็นใส่คำตอบเป็นอาจจะเป็น ฟุตบอลนะครับ เลือกสีที่ชอบนะครับ ก็เป็น แล้วก็ตรงคำถามตรงนี้นะครับ ก็ให้เลือกอันแรกเลยนะครับ แล้วก็กด continue ครับ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆกรอกอีเมลของเพื่อนๆเลยนะครับผม ตรงช่องนี้ก็ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ เลือกอันนี้นะครับ ช่องนี้ก็กรอกที่อยู่นะครับ ขั้นตอนทั้งหมดให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับผม แล้วก็เลือกที่ Thailand นะครับ แล้วก็ continue ครับ ก็จะมาหน้าขั้นตอนให้เลือกจดโดเมนเนมของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็ตั้งชื่อโดเมนเลยครับว่าอยากได้โดเมนอะไรนะครับ ก็ผมก็ทดลอง เลือกเป็น โดเมนนี้นะครับ แล้วก็กดที่ Search นะครับ จุดสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าให้เพื่อนๆเลือกเป็น .ws นะครับผม พยายามเลือกเป็น .ws นะครับถ้าขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดงอย่างนี้แปลว่า gdilist.ws is not available ก็แปลว่าโดเมนนี้มีคนใช้ไปแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ เปลี่ยนครับว่าจะใช้โดเมนอะไร ก็เลือกแล้วก็ search นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็แปลว่าสามารถที่จะจดได้นะครับโดเมนนี้ก็ให้เพื่อนๆคลิกที่ add domain to cart เลยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนตรวจสอบนะครับ ว่าเพื่อนๆได้จดโดเมนอะไรไปนะครับ อันนี้ผมก็จดโดเมน gdilist 21.ws ไปนะครับ แล้วก็สำหรับ อันนี้ปุ่มนี้ก็คือว่าเราจะเพิ่มโดเมนอะไรไปบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกใหม่ก็ไม่ต้องนะครับผม ตรงนี้ก็คือ add domain privacy ก็เป็นการติ๊กนะครับ เลือกการป้องกันโดเมนนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก 1 เหรียญนะครับ ปุ่มนี้ก็เป็น learn about GDI Premium นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่ proceed to check out นะครับ ก็จะมาที่หน้าขั้นตอนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะเริ่มต้นธุรกิจฟรีนะครับแบบ basic ที่เป็นแพ็กเกจแบบ 10 เหรียญนะครับ ก็ให้เลือกที่ I want to basic นะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะอัปเกรดเป็นพรีเมียมทันทีเนี่ย ก็ให้เลือกที่ Go Premium นะครับ สำหรับอันนี้ผมก็จะเลือกเป็น Basic ไปก่อนนะครับสำหรับคน ผมต้องเน้นย้ำอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนใหม่ๆเนี่ยก็ให้เลือกเป็น Basic นะครับ ส่วนสำหรับคนที่ศึกษาธุรกิจมาดีแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะทำรายได้จากพรีเมียมก็ให้เลือกที่พรีเมียมนะครับ แต่ผมจะเลือก Basic ไปก่อนนะครับ ก็มาที่ขั้นตอนการชำระเงินครับผม คนที่มี PayPal นะครับ ก็ให้เลือกที่ Register with PayPal ได้เลยนะครับ แต่สำหรับขั้นตอนนี้เนี่ย ผมก็จะใช้วิธีการชำระโดยใช้บัตรเครดิตนะครับ ก็เลือกที่ Register with Credit Card นะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับ credit card นะครับ ตามนี้นะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาที่ Card Number นะครับ ก็ให้กรอก เลขบัตรของเพื่อนไปนะครับ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำไว้อย่างหนึ่งว่าสำหรับเพื่อนๆที่ มีบัตรเครดิตก็ให้กรอกบัตรเครดิตเลยนะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไม่มีบัตรเครดิตแล้วสมัคร K-Web Shopping Card มานะครับ ก็ให้เข้าไปที่เมนูของ K-Web Shopping Card นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดบัตร แล้วก็เอารายละเอียดบัตรนั้นนะครับ มากรอกตามช่องนี้เลยครับ Card Number ก็ใส่เลขบัตรไปนะครับ Card Holder Name ก็ให้ใส่ชื่อเจ้าของบัตรนะครับผม วันหมดอายุ แล้วก็ใส่วันหมดอายุของบัตรนะครับ แล้วก็ใส่เลข CVV นะครับผม เลื่อนลงมาก็จะเจอตรงนี้ครับ ก็ให้เพื่อนๆติ๊กทุกช่องเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ continue ครับ พอขึ้นหน้าขั้นตอนแบบนี้ก็แปลว่าเพื่อนๆได้ทำการจดโดเมนเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้น your online นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับ แล้วก็คลิกที่ continue to your account นะครับ GDI ก็ส่งเรามาที่หน้านี้นะครับผม อันนี้ GDI ก็จะเป็นการแจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ IDNS นะครับ ที่เป็นโดเมนที่เป็นแบบโดเมนภาษาต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆข้ามไปได้เลยครับ มาถึงตรงนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สำหรับการจดโดเมนแล้วก็สมัครสมาชิก GDI นะครับผมก็วิธีหลังจากนี้ก็ให้เพื่อนๆล็อกอินเข้าที่ระบบ Member ครับที่ตรงนี้ครับ เมื่อเพื่อนๆทำการสมัคร GDI เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนก็ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่เมนู Member ของทาง GDI นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำขั้นตอนดังต่อไปนี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับ ลงมาที่ตรงนี้นะครับ Account Info แล้วก็เข้าที่ Prefer Payment นะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าการชำระเงินอีกรอบนึงนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ตอนที่เพื่อนๆสมัครเนี่ย เพื่อนๆได้ทำการกรอกเลขบัตรเครดิตไปแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องทำการตั้งค่าอีกรอบนึงครับ สาเหตุที่จะต้องทำการตั้งค่าอีกรอบเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมเราจะต้องตั้งค่ากันอีกรอบ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ สำหรับคนที่สมัครมาด้วยบัตรเครดิตนะครับ ตรงนี้ก็จะถูกตั้งเป็นPay with Credit Debit Card นะครับ แต่ตรงนี้เพื่อนๆต้องสังเกตให้ดีอีกครั้งนะครับ บางคนเนี่ยจะไม่ถูกตั้งเป็นอย่างนี้ครับ บางคนจะขึ้นเป็นแค่ Pay with us นะครับผม คือมันจะไม่มีตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ให้ดูตรงนี้ครับ ตรง Change to นะครับ ตรง Change to เนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเลือกอีกครับว่าเพื่อนๆจะชำระเงินช่องทางไหน จะเป็น PayPal หรือว่า Credit Card สำหรับคนที่มี PayPal ที่ทำการยืนยันตัวตนแล้วนะครับ ก็ให้เลือกที่ PayPal ได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกอีเมลของ PayPal ลงไปแล้วกดอัปเดต แต่สำหรับคนที่ใช้ Credit Card เนี่ยก็ให้เลือกที่ Credit Card นะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมก็จะทำให้ดูในขั้นตอนของการกรอก credit card นะครับ credit card นั้นก็คือจะเป็นได้ทั้ง credit card แล้วก็ K-Web Shopping Card นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆคลิกที่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็กรอกเลขบัตรลงไปนะครับ อันนี้ของผมจะเป็น K-Web Shopping Card นะครับผม แล้วก็เลือกวันหมดอายุครับ ตรวจสอบ card holder name ด้วยนะครับ ก็คือชื่อเจ้าของบัตรนะครับที่อยู่นะครับ โอเคหรือยัง เลขบิลนะครับ แล้วก็เลข CVV ครับ ตรงนี้คือเลข CVV เลข 3 หลักนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆกรอกไปนะครับ แล้วตรงจุดนี้ครับที่ผมบอกตรงนี้สำคัญมากนะครับ ว่าทำไมเราจะต้องมาตั้งค่ากันอีกรอบหลังจากที่สมัคร GDI เสร็จแล้วนะครับ ก็เพราะว่า country ครับเห็นไหมเอ่ย ปกติแล้วเนี่ยพอเวลาเราสมัครเข้ามาเสร็จเนี่ย country เขาจะตั้งไว้ให้เป็น United States นะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนนะครับ ให้เป็น Thailand นะครับผม พอเปลี่ยนเป็น Thailand เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดอัปเดตได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วนะครับ ว่าพอครบ 7 วันแล้วเนี่ย เราจะตัดเงินไม่ผ่าน เพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำการเช็คคุณสมบัติของตัวเองนะครับ โดยที่เป็นบัตรเครดิตที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็น K-Web Shopping Card นะครับผม จะทำให้ทาง GDI เนี่ยตัดเงินผ่านนะครับ แล้วก็สถานะของเพื่อนๆก็จะกลายเป็น Active เมื่อครบ 7 วันนะครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าเฮ้ยพอครบ 7 วันแล้วเราไม่ Active นะครับ ตรงนี้ก็ชัวร์แน่นอนนะครับ ถ้าตั้งค่าแบบนี้
เมื่อเพื่อนๆทำการสมัครธุรกิจ GDI เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงการตั้งค่าการชำระเงินด้วยนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆกลับมาที่ระบบของ 21 Millionaire อีกครั้งนึงนะครับจำได้ไหมเอ่ยที่เพื่อนๆคลิกเข้ามาแล้วก็ไปสมัคร GDI ครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการสมัครที่เราเพิ่งทำเสร็จไปนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย ทำรายการเสร็จแล้ว เมื่อเพื่อนๆสมัครธุรกิจ GDI เสร็จ ก็ให้ปิดหน้าเว็บที่เป็นภาษาอังกฤษไปได้เลยนะครับ ตรงนั้นที่เราเซตค่าตั้งค่าอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้กลับมาที่ระบบของ 21 Millionaire นะครับ แล้วก็มาทำขั้นตอนนี้ต่อนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆคลิกทำรายการเสร็จตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปในระบบของ 21 Millionaire ได้เลยนะครับ โอเคครับ